ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ LINE Rangers เอาใหม่ดีกว่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับ ก็จะมาเปิดกาชากันนะครับไม่เป็นไรครับ limited อันใหม่เดี๋ยวผมค่อยเปิดแค่150คลิปจะสั้นที่สุดเลยนะครับผม สั้นจริงๆนะครับ ไม่ถึง2วิเอ้ย1 นาที ไม่กดอะไรทั้งสิ้นครับ ตัวแรกมาก็ปวดหัวละ โอ้ยมาทำหอกอะไรครับ ไอ้ ชิบ โอ้โหได้แต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลย ได้แต่ตัวดีๆทั้งนั้น สุดยอด โอ้ ประชดนะเนี่ย โอ้ย เหนื่อย ก็ขึ้นเป็น3แพลตินัมแล้วนะครับ ก็อีกนะ จะขึ้น2นี่ผมว่าบาดามแปะดาวมาแล้วจะเอาบาดามแปะดาวมาให้ทำอะไรอีกแล้ว โอ้ กินอยู่ตอนนี้ก็ ของคนญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ของคนญี่ปุ่น กินดีกว่า Rocker yo yo HB HB go baby hello baby ไม่ได้ว่าเราจะช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์ My God อัดไม่ล้มอัดไม่ล้ม HB ต้องอัดทางนี้เลย นี่อมตะ เก็บไปอัพเลท8ดาว1%เดียวก็ไม่ลด นี่หายหมดกัน ลดไป1% เป็นผู้พิทักษ์มีหอนะแต่ต้องมาเล่นตรงนี้ เราช่วยแค่ 0% หรือไม่ก็ 1% อ่ะ ดูหน่อย โอเค 0% ตีแล้วก็ตีไม่เข้า คนนี้เอาหมดเลย ทั้งเปิดฉากและปิดฉาก โอ้ my god อูเลย แบบชอบมากเลยครับสาเลเนี่ยอยากได้ เราก็จะเห็นว่านี่นะครับ มีเล7ดาวนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองให้มันมาเตอร์ แต่ดูดิคือแป้เหลือนะทุกคน มีตัวเดียว นี่ก็เป็นขยะที่ปั่นได้มาตะกี้นี้ ขยะรวมกันนะครับ นี่ทักษะไปเก็บตัวนี้เลย เล่นหมดแล้วใช่ปะโอเค นี่ก็ขี้เกียจเล่น นี่นะเตะมา โอ้ไม่พอ ไม่มีมง ก็ไม่เล่น ไหน สเตทละ เล่นเราจะผ่าน มาได้เวลาเล่น ได้ความคิด อีกแล้ว โอ้ยโอ้ยตีแรงเกินโอ้ย ใจเย็นดิโอ้ย ยูเรนัสแรงมาก นี่คนนี้เล่นโปรนะครับ ตอนซีซั่น1หรือซีซั่น2นี่แหละ เขาโปรจนมาถึงด่าน เยอะที่สุด ก็คือ ตอนนั้น มันก็อัปเดตไปเลย นี่มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็ ครับก็ตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เขาก็เล่นเองไปหมดเลย แล้วก็ชนะ แต่ว่าสู้พี่กิติสันไม่ได้ ยังไม่ถึงอีกเหรอ ไม่ใช่ไม่ถึง กิติสันทีวี2 4โอเล107 306โอเล่ ไอออนมูนก็มาเตอร์ใช่ไหม นี่แล้วก็จะเอามาลงตัวนี้ ต้องเก็บเวลแล้วเนี่ย ก็ตัดไปตอนที่เล่น ในสุดนะครับก็ level up อยู่ดีมันก็ level up ขอตัดไปต่อนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้